ผีง่วงนอนอ่ะพี่เอ เฮ้ยข้างหน้าพ้นแก๊สแล้วระวังพวกตี้ดัก เบิ้ลด้วยว่ะ
ขอใหญ่ๆหน่อยขอใหญ่ๆหน่อย
ฮะ
ใหญ่
เอาดรอปไงอ่ะ
ไม่รู้เอาดอกมาเลยพี่หมดเลยพี่ปาล์มแล้วก็ดอกมา
โตไง
กดปุ่ม control แล้วก็กดคลิกซ้ายลากออกมา
กูเปลี่ยนเป็นปุ่มยองไว้เพื่อน
ลองดู ปุ่ม C ปุ่ม
แป๊บนึงเขานึง
C ปุ่ม X เนี่ยลองดู
เร็วพี่เร็วเร็ว6 วิ6 วิเร็ว
ชอบนั่ง <laughs> แจ็คกินหนมด้วยแหละตอนเนี้ย หิวเลย
เฮ้ยอ้ำรถมอเตอร์คอร์ส คันนั้นแรงกว่าเปล่า
ได้พี่ไปมาแล้วครับ
เฮ้ยอ้ำมันมา
ชิบหายแล้วไปดิ
แล้วโรคร้ายขึ้นดิ
ไปก่อนไปก่อน
เพิ่งพ้นแก๊สไอ้ห่า
ไอ้เหี้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้วะไอ้
เอาลงรถทำไม
อ้าว อ้าวแล้วกูขึ้นรถไม่ได้วะไอ้
น้องพิมพ์ขอบคุณสำหรับ 4 เดือนครับผม Welcome back to the team Capta1nJackZ ครับ <laughs> รักน้องพิมพ์นะ อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ
อื้อหือ
ติดใจผมหน้าม้า
ตลกว่ะ
ติดใจแค่ผมหน้าม้าเนี่ยเหรอ
ปล่อยไหล
อย่างอื่นอ่ะ
ดับเครื่องด้วยดับเครื่องชน อ้ามเลือดกูโคตรน้อยเลยตอนนี้ สวยแล้ว เรารอดแล้วเหรอ เฮ้ยมีคนยิงกันข้างหน้า
ไปมันไปมัน
เฮ้ยเห็นรถหนึ่งคนตรงเสาไฟฟ้า
ไปมันไปมัน
ทำไมรถมึงไหลไปเรื่อยๆวะมึงไม่ลง
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
มึงไม่ลงวะ เออ ลงปั๊มยาอะไรก็ว่ากันไปดิ
อ้ามมียาอีกปะอ้าม
ไม่มีแล้วพี่
สวยแล้วไง
แจ็คต้องคอยเตือนสติไง
ต้อง leader ตลอดอ่ะ
เอาไม่เด็ดไหมพี่เอาไม่เด็ดไหม
เอามาให้หมด ว้าว
ตกใจแทนเลย
เอาแบนเดดมาแล้ว
อยู่หลังเนินอยู่หลังเนิน
เอาไป
เยี่ยหลังวางยางไว้ ยา
นั่นนั่นนั่นมันอ่ะเจอมาแล้วเจอมาแล้วเห็นมันเปล่าไอ้อ้ำ
เฮ้ยไอ้อ้ามกูดาว
เอาพี่
อ้ามไปยิงขากู ยิงขาพี่ช่วย
เฮ้ยตีอื่นยิงมึงตีอื่นยิงมึงเปล่า
ไม่น่ามาจอดตรงเนี้ยอ่ะอุ้ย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 ลุกลุก
ถามวิสองวิ
กูจะตาย
หนึ่งวิ
ลุกลุก กูดาวกูดาวอ้ามกูดาว ไอ้อ้ามกูด้วย
ไอ้เหี้ยเพิ่งลุกมาได้เมื่อกี้
เร็วเร็ว
นอนอีกอะ มันเป็นอีกตีหนึ่งยิงมึงว่าไอ้เจ
อ้ามเร็วเร็ว เออแป๊บนึง ลุกอ้ามขับรถอ้ามขับรถดิ
ขึ้นรถหนีเลยไอ้เจมึงขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไอ้เจ ไปขึ้นคนขับมึงขับไม่ได้ไม่ต้องขึ้นที่คนขับ
ไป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 
เออไป
เอา
อ้ามรอกูด้วย
เร็ว
อ้าม
ไป
ไปดิไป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 
ไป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 ขับตกไปเล
ไปเลยไปเลยไปเลย
ยไป
กัปตันสั่งอีกแล้วอ่ะ
โคตรโลอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่ใช่เฮดบันแจ๊
ขี่หี ไอ้สัตว์ไอ้อ้าว กูจะตาย
ไอ้เหี้ยขี่แล้วจนหนีที่เจดาวเลย
รีบหนีเร็ว
ดีนะมันไม่เหมือนของพี่อ่ะของพี่แม่งตายเลยพี่บอยขี่รถสะดุดเนินกู
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
เดี๋ยว
ตายเลยเฮีย
ปั๊มเลือดก่อน ไอสัตว์เลย มึงทำอะไร โอ้โหแบนดี 64 อันอะ
โอ๊ยท้องแข็ง